สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เดินทางไกลครับ จุดหมายปลายทาง น่าจะเป็นนครนายกครับ ติดตามครับ
อ้าวก็ป้ายมันก็บอกอย่างนี้
เขื่อนขุนด่านครับ เห็นทิวเขาข้างหน้าแล้ว วัดหลวงพ่อปากแดงครับ
ใช่นี่แหละทางเข้าไปไหว้ไหม ภาษาก็จะเป็นพระพิฆเนศที่องค์ใหญ่ๆอ่ะ ตลาดเท่งเถิดเทิง
ชื่อตลาดเลยเหรอ
โอ้ เยโด
เจ๊งแล้ว
ไม่เจ๊งแต่เป็นองค์วินเทจวินเทจไง ที่ใหม่ไง แม้แต่สถานการณ์ตอนนี้จะไปขายอะไรได้วะ
เลาะนั่นได้
อบต.สาริกา สาริกา 7 กิโล นางรอง 11 กิโล ขุนด่าน 12 ไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลกันครับ จะไปดูน้ำล้น spillway หน่อย แต่วันนี้ได้เช็คมาแล้วว่าไม่ล้นละ แต่น้ำเต็มครับ 100%
โอ้โห เมื่อวันเสาร์ที่เขาปล่อยเต็มเลยนี่ปล่อย3ประตูมั้ง
ตอนนี้ไม่ปล่อยแล้วปล่อยนิดเดียว
แต่ต้องดูปริมาณฝนอีกเนาะ
ช่วงนี้ ปล่อยเฉพาะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาไม่ให้ขึ้นเหรออ่านป้ายหน่อยดิ
ช่องทางปกติ แล้วก็ปล่อยเดินเครื่องผลิตไฟฟ้า
สันเขื่อนได้ปะครับ อ๋อ
ไปคัดกรองก่อน
มีสติ๊กเกอร์ก่อนแล้วก็ขึ้น
มึงคัดก้อนตรงนั้นมันก็จบแล้วไม่เหนื่อยเขา
พอดีอยู่แถว
โอ้โหนะไฮไลท์นะดูดิ
เดี๋ยวสักครู่กำลังเข้าแล้วค่ะ ช้าหน่อยค่ะไปก่อน
ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2564 นะครับพาท่านผู้ชมมาเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ท้ายเขื่อนนะครับ ดูจากรายงานสถานการณ์น้ำเขื่อนขุนด่านนะครับวันที่ 19 ตุลาคม 64 นะครับ เขื่อนนี้มีความจุเก็บกัก 224 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ระดับน้ำในเขื่อนนะครับ วันนี้นะครับ 110.32 เหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ ปริมาณน้ำในเขื่อนอยู่ที่ 223.99 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 100 ครับท่านผู้ชม ส่งน้ำผ่าน Irrigation Outlet 0.022 ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายลงแม่น้ำนครนายก 1.768 ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำระบายผ่าน River Outlet นะครับ ตอนนี้ 0.492 ล้านลูกบาศก์เมตร ผ่าน Bottom Outlet 0.00 นะครับคือไม่ผ่าน ปริมาณน้ำระบายผ่าน Service Spillway 0.00 นะครับ ไม่ผ่าน ปริมาณน้ำระบายผ่านโรงไฟฟ้า 1.296 ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำรวมทั้งหมด 1.810 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ ระเหยและรั่วซึมอยู่ที่ 0.057 ล้านลูกบาศก์เมตร Outflow ระบายรวมบวกระเหยและรั่วซึม 1.868 ล้านลูกบาศก์เมตร Inflow 2.319 ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำฝนสถานีเขื่อนขุนด่าน 0.90 มิลลิเมตรครับท่านผู้ชม มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะพอสมควรครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเขื่อนขุนด่านนะครับมีความสูงอยู่ 93 เมตรนะครับ ยาว 2,594 เมตร ระดับสันเขื่อน 112 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ ระดับ เก็บกักน้ำนะครับ 110 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง ความจุอ่างอยู่ที่ระดับ 224 ล้านลูกบาศก์เมตร มีโรงไฟฟ้านะครับอาคารโรงไฟฟ้าเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก กว้าง 12 เมตรยาว 20 เมตร สูง 18 เมตรนะครับจำนวนเครื่องผลิต ไฟฟ้าพลังน้ำมี 1 เครื่องนะครับ กำลังการผลิต 10.7 เมกะวัตต์นะครับ พอสมควรครับ ใช้ปริมาณน้ำในการปั่นเฉลี่ยเครื่องละ 17.66 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ สามารถผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละประมาณ 27.99 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ใช้สายส่งขนาด 22 kV อยู่ที่ตำบลหินตั้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ กินแล้ว
สถานีวิทยุท้องถิ่นไทย
ที่ดีๆไม่เดินนะเนาะ
เออที่ดีๆไม่เจอ
วับ 100% น้ำ อันนี้เขื่อนเล็ก กั้นไม้ลงแม่น้ำตรงนี้ครับ โอ้โหเห็นหลักไหมครับมิดหลักเลยครับท่านผู้ชมครับ ระดับน้ำที่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรือมันรับนักท่องเที่ยว ท่านผู้ชมครับจากรายงานระดับ น้ำนะครับเหนือเขื่อนขุนด่านนะครับวันนี้นะครับ อยู่ที่ 110.32 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับวันนี้เรามาดูของจริงนะครับ อันนี้ ก็น่าจะอ่านได้ 110.30 นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็น หลักวัดน้ำนะครับ จมน้ำอยู่ ตรงปลายนิ้วชี้ผมนะครับเนี่ย เห็นอยู่ขาวๆนะครับนั่นคือหนึ่งหลัก อันนั้นน่าจะเป็น110 110แล้วก็เกินมาอีกตรงนี้ครับ .30 ก็เป็น 110.30 ก็ใกล้เคียงกับ 110.32 เมตรนะครับเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับท่านผู้ชมครับ บันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์นะครับว่าวันนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2564 ระดับน้ำเหนือเขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายกอยู่ที่ 100% นะครับ ก็หลายๆปีเรากลับมาดูคลิปนี้เราก็จะนึกได้อ๋อ ลุงดำ YouTube เคยถ่ายเก็บไว้ให้ดู โอเคนะครับเดี๋ยว ไปหากาแฟริมเขื่อน ตอนนี้เรือนักท่องเที่ยวกลับเข้าฝั่งแล้วครับ ไม่รู้เขาพานักท่องเที่ยวไปเหนือเขื่อนกี่กิโลไม่ได้ศึกษานะครับท่านผู้ชมครับ ดูเมฆนะครับมาแล้วครับเมฆ น่ากลัวมากดำปึ๊ดเลย ลมไม่พัดเลยครับลมไม่พัดเลย ขุนด่านคอฟฟี่ นี่เขาแอบมานั่ง
เอาอะไรกาแฟ
เอา กาแฟร้อน
ไป ขอใบหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอใบหนึ่งให้ทั้งกระเป๋า
ใจดีจัง
โอ้ยแต่นี่ตรงนี้สวยสุดละจริงๆเออเปิดประตูนั้น
เนี่ยตอนสร้างเขื่อนใหม่ๆรถจะขึ้นมาจากข้างหน้าเนี่ยได้ เดี๋ยวเดินไปดูหน่อยดิ เนี่ยท่านผู้ชม มันขึ้นมาได้ฮะ ตอนนี้เขากั้นละ เนี่ยทางปิดไปละ
พูดสวยเนาะ
เนี่ยทางปิดไปละ
เมื่อก่อนน่ะเหรอ
ใช่เมื่อก่อนเป็นทางลูกรังขึ้นมา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปดูทางเก่าก่อน ใครมีมอไซค์นะครับขับลงไปได้เลยเนี่ย ตอนนี้เหลือเป็นแค่ทางเดินแล้ว จอดตรงนี้ครับไปไม่ได้แล้วครับ ถึงไปได้ก็ไม่รู้จะไปทำไมครับท่านผู้ชมครับ สวยครับโอ้โหมุมนี้ ชั้นหนึ่ง เขื่อนขุนด่านปราการชลเขื่อนคอนกรีต บดอัดที่ยาวที่สุดในโลก นี่หลังเขื่อนน่าดูกว่า สวยมากครับ อันนั้นแม่น้ำนครนายก อันนี้น่าจะเป็นอาคารควบคุมโรงไฟฟ้านะครับ ตอนนี้น่าจะเดินเครื่องอยู่ โรงไฟฟ้าพลังน้ำนะครับ กังหันน้ำ1เครื่อง 10.7 เมกะวัตต์ อันนี้ส่งออกมาเป็น 22 kV นี่น่าจะเริ่มต้นจากหม้อแปลงตัวนี้นะครับ 3 เส้น 22 kV 22,000 โวลต์นะครับท่านผู้ชม วับ โอ้โห มันตุดยอด เรามาถึง ประตูน้ำ spillway แล้วครับ น่าจะเป็นห้องควบคุม นี่ครับท่านผู้ชม เราถ่ายเจาะให้เห็นกันจะๆเลยครับ นี่ระดับน้ำอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ คือถ้ามันล้นนะครับ มันก็ล้นนี่เลย น้ำจ่อนี่ครับท่านผู้ชม รู้สึกเขาล้นเมื่อวานเนี่ยวันนี้ไม่ล้นแล้วครับ เจ้าหน้าที่ก็มาเชิญครับ <laughs> ให้ออกไปครับออกไปครับ สาธุ bye bye ครับท่านผู้ชมครับลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ
เป็นไงพี่หวี
จุดสูงสุดนะลุงดำไปยืนมาแล้วครับแล้วโดนเจ้าหน้าที่ไล่มาแล้วครับ หาซื้อไม้กวาดหน่อย โอ้ผลไม้ก็มี
ลดได้ป่ะ
อุ้ยลูกอะไรอ่ะไอ้โล
อะโวคาโด มันมีหลายพันนี่พันหนึ่งในอะโวคาโด
กลมเชียว
พันอะไรนะ แล้วอร่อยป่ะ 100เลยเหรอ ตลาดโลเท่าไหร่
จอด
แอปอ่ะ
ไม่แอร์
เออไม่มองไม่เห็นกระจกลายพ่นมองไม่แอร์ไม่น้ำ
ร้านนี้เราเคยแวะเดี๋ยวก็จะอ๋อเนี่ยที่มันมีศาลาริมน้ำตรงเนี้ยไอ้ศาลา
ตรงนู้นก็เคยแวะตรงนู้น
เคยแวะหมดแหละ อ๋อ เป็นต้มยำปลาบึกท่านผู้ชมเนี่ยเนื้อเป็นชั้นๆเลยเนื้อยังกับหมูเลย
ในหนัง ดนตรีสดด้วย
มีดนตรีด้วย
ผัดน้ำมันหอย
ฟักแมว
ปลาช่อนนึ่งจิ้มแจ่ว
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ เริ่มมีดนตรีสดในร้านแล้วนะครับ
เป็น
เพลงนี้ชื่อเพลงไอหิน
เดี๋ยว ไม่ใช่ตะเดี่ยวแห้วอันนี้ตะเดี่ยวแห้ว
ตะแตวแห้วเหรอ
ไอหินเมื่อกี้
ไอหินไปแล้วใช่ไหม
ของสีเฟื่องด่านเกวียนนะ อร่อยมากกินเหรอ โอ้โห
ช่วงนี้มีร้านอาหารเยอะครับท่านผู้ชมครับ มีครัวสาลิกา มีช่อชมวง ตอนนี้ก็อีก5 นาที6 โมงครับ ได้เวลาเลย
ตำบลสาริกา
ฝูงช้างเต็มเลย อีกชั่วโมงครึ่งเราจะถึงบ้านครับ เพิ่งออกจาก แถวนี้
ไอ้ โอ้
เฮ้ยไร่สตรอเบอรี่
เขาปลูกไร่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่รับหน้าฝนละหน้าหนาวครับ
เมื่อกี้มีสตรอเบอรี่มาเห็น
ไม่มีหรอก อันนี้ใครก็มีกัน แต่บ้านอยู่แถวนี้ก็สบายเนาะนั่ง
อากาศดี
อากาศดีมันเป็นหุบเขาอ่ะก็เหมือนเขาใหญ่นี่แหละ
ตอนนี้ปลายฝนแล้วต้นหนาว
เออไม่ได้กินยาระหว่างนี้ใช่ปะ
มาท่องเที่ยวกันได้ค้างสัก2 คืน วันที่1 ธันวาค่อยมาก็ได้เพราะว่า รัฐบาลก็เปิดให้กินเหล้าได้
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้
แต่ก่อนหน้านี้คิดหรือว่าจะเหลือ
รอกันมาตั้งนานแล้ว